มันจะเต็ม อย่างเงี้ย เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วอย่าลืมอันนี้สำคัญที่สุดที่ครูจะบอกว่า เขาจะหลงไหลและเธอจะหนีจากเขาไม่ได้เลย ถึงเธอจะขี้เหร่ขนาดไหนก็ช่างแต่ถ้าเธอไปทำอย่างนี้ปุ๊บ มันจะไม่มีไปไหน เสร็จแล้วทำอย่างนี้ มาค้างไว้บนนี้ แล้วทำอย่างนี้ นี่คือประสบการณ์นะนี่คือประสบการณ์ตั้งแต่ครู เป็นเด็กเหมือนพวกเธอเรียนร.ด.เหมือนกันเนี่ย ประสบการณ์ทำให้เราเรียนรู้โดยที่ครูไม่ต้องสอน อันนี้มันเป็นธรรมชาติพวกเธอต้องไปเรียนรู้เองอย่างพวกเธอได้เมียปุ๊บนี่เธอต้องเรียนรู้ว่า เวลาเอา เวลาเป็นนอนอยู่ด้วยกัน เริ่มแรกอย่างมากพวกเธอก็ กิ๊กปิ๊กปิ๊ด แทบเดียวออกแล้วนอนแต่ผู้หญิงล่ะ เขามีอารมณ์ของเขานะ พวกมึงเนี่ย เอาแค่ เสียบตัดตัดตัดปิ๊ด แต่ของเขาเนี่ย มันต้อง ยืบหยาบยืบหยาบซ้ายขวาซ้ายสามขวาเจ็ดกลาง11เสยสอง ฮะ มันต้องมีลูกเล่นพวกมึงจะไป ไม่ได้มึงต้อง ซ้ายสาม ขวาเจ็ด กลาง11เสยสอง พวกแกนี่ต้องมีลูกเล่นต้องมีลูกเล่นไม่ใช่เหี้ยจับจับจับเจ้า
อย่าไปครบคนเลยทีนี้
เอาได้เวลาโอเลยเวลากูจะขี้เลยไม่ได้ขี้เลย มึงจะให้กูขี้ตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวให้กลับไปขี้ครับ
เออใช่เพราะว่าเราต้องรอเวลาก่อนจะกลับไป รอมืดๆขโมย
สักเรื่อง สักเรื่องนะ
เวลามึงไปหาเขาไปหาสาวมึงจะไปตอนสว่างเหรอเรื่องอะไรกูจะให้พ่อแม่มันรู้จอบกลางคืนมึงเห็นภาคเหนือไหมเขาจะเคาะ ก๊อกถ้าผู้หญิงไม่รับเขาจะไม่ตอบคืนแต่ผู้หญิงเขาไหนรับปุ๊บต้องบอกเขาเอาไม้ไปแย่ปุ๊บปุ๊บ แย่นั้นก็ต้องมีสัญลักษณ์ว่าเป็นใครนะ ผู้หญิงมันก็เลือกเหมือนกันว่า ไอ้เหี้ยขี้เหร่ยิบหายเอาไม้มาแย่กู แต่ไอ้คนหนุ่มที่มันเคยคุยกันปุ๊บเดี๋ยววันนี้จะไปนะ จะเอาไม้ ไอ้ เสียบดอกไม้แดงเหมือนหัวควยแย่ไปหา ให้รู้ทันทีว่ามา แต่บางคนเอาแต่ไม้ ไปแย่มันก็ไม่ตอบสักที เสียบดอกไม้เข้าไปแย่ปึ๊บปึ๊บโอ้ย หัวคุยนี่หว่า สบาย
เสียงน่ารักอีหลี
ฮะ ผู้หญิงเขาขาดนิ้วไม่ได้เพราะว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญก็เหมือนชายก็ขาดนิ้วไม่ได้ ชายนี่ต้องใช้หนัง เวลาทำ เวลาทำนักเรียนจะมีหลายแบบ กำห้า กำ เนี่ยไหม มันจะชน มันจะชน หรือเราอ้าขึ้นมันจะปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด มีหลายอย่างหมุนเอา ลักษณะการจับอย่าใช้นิ้วทั้งห้าเราใช้แค่ ข้างบนหนึ่งข้างล่างสองที่เหลือเอาไว้ป้องกัน มันจะชน เลือกดูไหมไอ้เฮียเลือกดูใครไม่เลือกแม่งไปเลือกดูนางงามจักรวาลนางจักรวาล มึงก็ถ่ายเอา เวลาพวกแกใครไม่มีมอเตอร์ไซค์ใครไม่มีมอเตอร์ไซค์ เวลาไปโรงเรียนขึ้นสองแถวให้เกียรติผู้หญิงคนท้อง คนแก่ นะเวลาขึ้นไปเห็นพวกแกขึ้นไปโอ้มันคือเบียดคนแก่
เป็นมันเหมือนอย่างนี้วะ
ให้เกียรติผู้หญิงเวลาผู้หญิงขึ้นมาปุ๊บสวัสดีครับเชิญครับลุกขึ้นแล้วก็ปกครองเขาอยู่ใกล้ๆ ถ้าเป็นคนแก่พี่ลุกให้คนแก่นั่งครับ บอกเขา ถ้าเป็นผู้หญิงเรารีบลุกถ้าสวยหน่อยใส่โล่กว้างๆ เชิญครับตรงนี้ครับ ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะดูให้เอา ไอ้มีดเสียวไหม นั่นแหละพวกมึงยังได้ฟังมีดเริ่มพูดเรื่องมีดให้มันฟัง ฮะ จับหี อ๋อ มันลืมเดี๋ยวพวกแกไปบอกมันนะเดี๋ยวครูจะบอกให้ วิธีจับหีแล้วผู้หญิงไม่ร้อง
วางกระเป๋าแล้ว
กูไปขี้ก่อน กระดาษทิชชู่